โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Final Fantasy 9 หรือว่า Final Fantasy ภาค 9 เองซึ่งวันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับเรากำลังจะไปช่วยเจ้าหญิงกันใน part 3 นี้โอเคทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยปะ Let's go อุ้ยเจอ monster ด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมควรจะกลับไปซื้อยาก่อนผมลืมซื้อยาไว้ จริงๆเราก็ควรจะเก็บเวลนะเพราะเราเวลหนึ่งกันทุกคนเลยนี่ว่าตอนเนี้ย วิวีใช้ Black Mage ได้ไฟ เอ๊ ตายเลยหรือเปล่าวะ โหแรงโคตร160เลยไม่ธรรมดาเนี่ยวีวี เอ็ดโคสกินน่าจะเอาไว้ใกล้ใบนะแก้อาการหูหนวกปะวะถ้าผมจำไม่ผิด ผมใช้ skill ไม่ได้ผมซื้อของแป๊บ คือซักโหแต่เรามีตังค์เยอะมากเลยใจอันนั้นน่ะไอ แสดงโชว์ให้ราชินีดูอ่ะโอเคสัก20อันก็พอละมั้ง ป่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปช่วยเจ้าหญิงกันไม่รู้ว่าระยะทางมันไกลแค่ไหนเอ้า ช่วงนี้ก็น่าจะเจอกับ monster บ่อยแล้วมั้งครับ แต่บางทีก็จะเจอพวก monster ที่เป็นแบบ fairy monster อะ แต่ว่ามันคงไม่เจอในเร็วนี้หรอกมั้ง จริงๆไม่ต้องใช้เวทก็ได้หัวตีธรรมดาดีกว่าเปลือง mana โอเค ค่อยๆเก็บเร็วไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าโชคดีก็จะได้การ์ดมาแล้วก็การ์ดไปเล่นได้ด้วย โอ้โหยังไม่ up Phoenix Down โอเค โอเคมีกิจกรรม วงออเคสตราในป่าคืออะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย มีการมา เล่นเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยบ้านะ เฮ้ไม่เร็วนี่ ฉันจะไปดูรอบๆนอกนะ อยู่ข้างในนี้ล่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกกันไป ในวิชานี้แหละโอ้โห ก็คือมาเปลี่ยนบรรยากาศสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ซีเรียสต่อ เฮ้ยตรงนี้มี ผมได้ยินเสียงน้ำตกด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงน้ำตกจริงด้วยเดี๋ยวเราไปทางไหนทางนี้ทางนี้ โอเคฉัน สงสัยว่า แม่น้ำมันน่าจะมาจากทางนั้นแน่เลยวะ แค่นี้นะ โอเคมีบ่อน้ำด้วย ก็มีมูเกิลให้ save อยู่ละมั้ง ตรงนี้น่าเป็นที่พักของเรา รู้สึกว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณของ monster เลยมั้ง เฮ้ย บ่อน้ำโอเค อย่างที่ฉันพูด นายแน่ใจงั้นหรอ เย้ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวพวกเราก็จะออกไปแล้วล่ะ นี่เอาแผนที่ไป ฉันจะ มันควรจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานที่จะกลับไปสู่เมืองลินบรัม โอเคไว้เจอกันนะ ฉันฝากด้วยล่ะ เนี่ย กดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวโอเค หยิบน้ำขึ้นมากินอ๋อแล้วก็ทำให้เลือดเต็มมานาเต็ม save ดีกว่า กันไว้ เพราะว่าบอสมันโหดเกิน โอเค save ทับมันทิ้งไปเลย เฮ้ยคุยมองเน็ตด้วยดีกว่าเพราะว่ามันจะมีอะไรให้ ส่งของขวัญไอ้ส่งจดหมายอะไรเงี้ย นี่ไง ฉันคิดว่า ราชินีบรานี่กำลังจะทำอะไรสักอย่างแต่ว่าฉันสงสัยเจ้าหญิงกาเนตมากกว่านะ เธออาจจะ ออกจากบ้านเร็วๆนี้ โดย กลับไปด้วยกันกับอัศวินที่มากับอัศวินม้าขาวนั่นแหละ บางที มันก็แค่ จินตนาการของฉันล่ะ ใช่วะ มันจินตนาการถูกไว้นะ อือฮึ โอเค ช่วยเจ้าหญิงดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตัดฉาก cutscene แล้ว อะไรอะ ต้นน้ำ สีแดงเลือดเหรอโอ้ย นี่ไงบอสใหญ่ มาแล้ว อยู่ข้างหน้าเราแน่เลยวะ นี่ไงเข้าไปในโพรง มาแล้วเสียงเพลง ในเวลาเจอบอส เธออยู่นั่น นี่น่าจะเป็นหัวหน้าของมันแหละเจ้าหญิง อะไรนะอเล็กซานเดีย น่าจะต้องเสียใจแน่นอนถ้าเกิดว่า มีไอ้โจรมา ควรจะช่วยเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้เหรอวะอันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่อ่ะ นายคิดเหรอว่านายสามารถสู้มันได้ด้วยตัวคนเดียวอ่ะ ปะวิวี่ ฆ่ามัน จัดการมันเถอะดีกว่าฆ่ามันเยอะเลย โหน่ากลัววะ มาแล้วโอ้เทรน steal ดีกว่าวะไหนๆก็ไหนๆละ Black Mage เฮ้ยผมลืมโอ้แล้วผมขโมยยาหยอดตาได้ Sword Mage ไฟ ผมลืมจัด position ถ้าสมมติว่าให้วีวีมันอยู่ข้างหลังมันจะโดนตีเบาลงอะไรเงี้ยเฮ้ยหรือมันอยู่ข้างหลังอยู่แล้ววะ โคเล่นแต่ก็จะตีเบาแต่ว่าวีวีมันใช้เวทอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องตีเราแล้วทำให้ น่าจะตาบอดแล้วผมว่า ต้องใช้แล้วผมมีกี่อันวะเนี่ย eye drop ใช้กับซีดานก็พอเวทมนต์มันไม่น่ามิดมั้ง เวทมนต์ผมว่าไม่น่ามิดละ ใช้แค่ซีดานแค่คนเดียวก็พอแล้วว่ะ เฮ้ย Sword Mage Attack Thunder สายฟ้า ฟ้าผ่าตูมโอ้โหโดนทุกคนเลยว่ะโอ้โหตายเลยวีวีของเราชิปหาย อ๋อแล้วการ combo fail ที่บอกนะว่าตายอีกแล้วว่ะ มันเร็วเกินไปแล้วว่าเดี๋ยวใจเย็นๆอันดับแรกคือต้องใช้ โอ้ยโอ้โห ชิปหายแล้วไง เฮ้ยแบงค์มาช่วยแล้ว ฮู้โอ้ย ฉันจะจัดการมันเองถอยไปเดี๋ยวนะผมใจเย็นกันดีกว่าตะกี้ผมใช้ item ไปยังวะ potion เซนเนอร์แล้วก็ใช้ item ชุบวีวีมาก่อนจะได้ combo กับ เซนเนอร์ใช้ skill ได้ แบล็กนี่เป็นพระเอกจริงมาช่วยเราได้ด้วยฮะ โอเคไม่ใช่ว่าชุบมาตายต่อนะชิบหาย ใจเย็นใจเย็น Sword Mage ไป เดี๋ยวดูก่อนมันจะฆ่าใครโอ้วีวีไม่โดน ต้องกินยารัวๆเลยว่ะตอนนี้ผมว่า วีวีโดนทีเดียวตายแน่เลยแน่เลยว่ะแน่นอน เฮ้ยกินยาไปเรื่อยก่อน โหแต่ใช้ Sword Mage ได้แหละน่าจะแรงที่สุดแล้วอ่ะ ผมว่าวีวีโดนอะไรก็ตายหมดเลยอ่ะทุก skill เลือดมีแค่60เองลุงนี้ชุบมาแล้วก็ปล่อยทิ้งไปดีกว่า โอเค Sword Mage เอ้ยกดผิด โอเค แล้วรอบหน้าผมมาให้วีวีชุบซีดานดีกว่า Thunder ตายอีกแล้วแน่เลยว่ะ ไม่ทันแล้วใจเย็นเราดูไปก่อนโอเคมันใช้กับแค่คนเดียว ได้อยู่ได้อยู่ โอเคแล้วก็เอาแบงค์ ใช้เพิ่มเลือดให้สเตนเนอร์โอเคนี่ ตายเลยเหรอวะแจ๋ว แค่นี้เหรอง่ายจังวะ ซีดานไม่ได้เวล ซีดานกำลังตายอยู่ ได้เวลไหมอ๋อไม่ขึ้นเวลอยู่ดีฮะ โอเคได้ Phoenix Down แล้วก็เงินอีก468 บาท เจ้าหญิง เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยซีดานเอาให้เธอเร็วไอ้นั่นอะยาที่ฉันให้นายอะ โอเคเจ้าหญิงลองดื่มให้หมดนะ เธอจะโอเคใช่ไหมอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บ้าเอ้ยโอ้โหแล้วมัน มีสัตว์ประหลาดเพิ่มขึ้นมาว่ะ เฮ้ยพวกเราโดนล้อมไปหมดแล้ว รีบออกไปเถอะไป นายรออะไรอยู่เนี่ย <laughs> อีวี่ยืนเฉยทำไมเนี่ยฮะตกใจอยู่เหรอ ไปเร็ว เฮ้ยผมต้องรีบวิ่งแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าผมจะเติมเลือดได้วะโอ้จะล่วงเอาเดี๋ยว โอเค โอเค มันจะตามมาปะวะ เฮ้ยมันตามมาด้วยสวยแล้วโดนล้อมหน้าล้อมหลังหมดแล้วสวยแล้ว เป็นไรไหมเนี่ย มันจะโหดปะวะ แล้วซีดานตายอยู่หรือว่ามันรีมานายังไม่รีอะไรให้เราเลย ควรจะหนีดีไหม ไม่อ่ะผมว่าควรจะสู้เดี๋ยวนะเป็นอีกดาว ให้เอ้ยเอาใช้ผิดอัน สู้ดีกว่ามันไม่น่าเก่งหรอกมั้งแบ็กเมดไป ซอสเมด โอเค ซอสเมดดีกว่าเรียกแบบ คนมีการศึกษาเลยอ้าวแล้วชุบมาตายเลย อุตส่าห์ชุบมาตายเฉย ชุบอีกรอบก็ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่มานาเซนเนอร์หมดแล้วว่ะ ได้เวลปะวะ โอ้โหได้เวลด้วยแต่ซีดานตายอยู่ไม่มีเวลวะ โอเคโอเคโอเค ค่อยๆเติมเลือดดีกว่า อ๋อตายอยู่นี่นะเดี๋ยวสลบอยู่ดีกว่าอย่าใช้คำว่าตายเลย โอเคป่ะ let's go เซนเนอร์อุ้มเจ้าหญิงด้วย แล้วนี่รออะไรย่ะ มันมีบางอย่างผิดปกติอะ อะไรฮะ รู้สึกว่า มันกำลังป่ามันกำลังเข้าหาอะไรอยู่มึงเนี่ยแบงค์ ดูแลทุกคนให้ดีนะ มันหมายความว่าไงวะเนี่ย มันแบงค์ยังไม่เข้าใจที่ซีดานพูด เฮ้ยมาแล้วตัดฉากมา cutscene โอ้โหมีตัวไล่มาเต็มเลย โอ้โหเป็นสาบเป็นหินนี่เอง บายรีบวิ่งสิ เร็วก่อนที่มันจะมาโอ้ยโอ้โหโดนจับหรือเปล่า โอ้โหแล้วแบงค์โดนจับไว้ซวยแล้วช่วยแบงค์หน่อยช่วยแบงค์ช่วยแบงค์เร็วทันหรือเปล่าเอ้ยไม่ทันหรอ รับไปอะไรแผนที่ใช่ไหม เร็ววิ่ง อย่าบอกนะรับได้ได้สิได้ไหมโอเค แล้วแบงค์ซิปหายแล้วไงแบงค์ โดนสาปเป็นหิน โอ้ยโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยซีดานของเราโอ้โหหนามเยอะเหลือเกิน เร็ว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  เร็วโอเค รอดหรือเปล่า คำสาปมาถึงไหม โอ้โห แบงค์ตายหรือเปล่า ชัดเจนแล้วล่ะ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย แบงค์ เฮ้ยฉันหวังว่าเธอจะดีขึ้นในเร็วๆนี้นะ มันเป็นความผิดของนาย ไม่มีอะไรจะพูดหรอไอ้ชั่วไอ้บ้าเอ้ย องค์หญิงตื่นแล้ว เตเนอร์ ฉันรอดมาได้ไงเนี่ย เธอพาฉันมาที่นี่หรอ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วน่ะ ที่จะต้อง ปกป้องเจ้าหญิงว่าจะต้องจ่ายอะไรก็ตาม นายพูดอะไรของนายเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเวทมนต์ของ <laughs> วิวีแล้วก็มีดของฉันต่างหากที่สามารถที่พาเธอออกมาได้เจ้าหญิง ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ <laughs> ไอ้ลิงตัวนี้ไม่ได้รับไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ no price คือ deserve แปลว่าได้รับอะสมควรไม่สมควรได้รับคำชื่นชมอะไรเงี้ยหรอ เขาบอกว่าเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าพวกนายอ่ะไม่ลักพาตัวองค์หญิงออกมา และนายกล้าดียังไงเนี่ยที่มาบอกว่านายเป็นคนช่วยเธอออกมา ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลับถึงอเล็กซานเดรียนะฉันจะเซนเนอร์ ฉันออกมาจากปราสาทด้วยตัวของฉันเอง อะไรกันนะพวกเราก็พาเธอออกมาแล้วก็แต่เธอก็อยากออกมาเองอะ จะพูดไงดีนะ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นความจริง แล้วไงจะพูดไงล่ะไอ้สนิมเพื่อน มาเถอะหน้า <laughs> พวกเรามาสนุกกันดีกว่า <laughs> กับการเข้าแคมป์ แคมปิ้งบ้าเปล่า นายพวกนายรู้จักเกี่ยวกับหมอกหรือเปล่าเนี่ย ไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรพวก monster ดูร้ายมันเกิดแถวนี้เยอะเลยนะ เจ้าหญิงพวกเราต้องรีบออกไปจากพื้นที่อันตรายนี้แล้วล่ะ นายต้องล้อเล่นแน่ๆเลย เธอยังไม่ หายดีนะเงียบไปซะใครถามความเห็นของนาย เอานางั้นบอกฉันทีมีแผนไหมว่าจะออกจากที่นี่ยังไงอ่ะ พวกเราอยู่ในหุบเขาที่เต็มไปด้วย หน้าผาสูงชันนะเว้ย และครั้งสุดท้ายที่ฉันได้ยินนะไอประตูทางเหนือแล้วก็ประตูทางใต้ปิดผนึกไว้อยู่ ใช่ มันเป็นสิ่งที่ฉันคิดไว้ บ้าเอ้ย เจ้าหญิงยังไม่สามารถเดินได้อะไรขนาดนี้ เราต้องผ่านไปได้นายรู้ไหมอันนี้ผมแปลไม่รู้นะฉันคิดว่าเราควรจะพักผ่อนก่อนนะตรงที่เนี่ยแหละ ฉันจะไม่มีวันตามนายไปฉันจะไม่มีวัน ทำตามนายเด็ดขาดเซนเนอร์ State your sworn duty ก็คือ sworn duty แปลว่าอะไรอ่ะแบบคำปฏิญาณเหรออะไรอีกล่ะก็คือ ปกป้องเจ้าหญิงกาเนตจนกว่าจะถึงเมืองอเล็กซานเดรียโอเค จนกว่าเจ้าหญิงจะฟื้นคืนพลังมา ฉันจะปกป้องที่นี่ด้วยชีวิตของฉันเอง ฟังดูดีนะ วิวี่พักผ่อนกันเถอะ ดีฮะมีคนเฝ้ายามให้ด้วย ค่ำคืนอันเลวร้ายก็ได้ผ่านแล้วเราเสียแบงค์ไปแล้วอ่ะ บ้าเอ้ยเอ้ารู้สึกไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย ก็ดีนะขอบคุณสำหรับยาที่เธอให้ฉันด้วยนะ แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ฉันก็ตกใจเหมือนกันน่ะ หลังจากที่เราฆ่า ต้นไม้อันใหญ่นั่นแล้วอ่ะแล้วก็ไอ้ป่านี้มันก็ เป็นหินจนได้อ่ะ วีวีบอกฉันมาว่า พวกเราหนีออกมาได้ก็เพราะว่าเพื่อนของเธอใช่ไหม ก็แบงค์ไง พวกเราต้องช่วยเขานะ เราไม่ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย แต่ฉัน เดี๋ยวพวกเราจะต้องกลับมาช่วย เขาแน่นอนฉันมั่นใจ มันต้องมีทางที่จะรักษาเขาได้แหละ ไปกันเถอะ บอกว่าตามแผนที่ที่แบงค์ให้ฉันมามันจะมีถ้ำอยู่ที่ทางใต้ของเรา บางที เราสามารถออกไปจากหมอกตรงนี้ได้นะ เป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะทุกอย่างจะดีขึ้นเชื่อฉันสิ ทำเท่สาวอีกแล้วอ่ะแล้วมูเกิลมาฮะ มีอะไรบางอย่างกำลังมา รอเดี๋ยวคูโป้มอนตี้ชื่อมอนตี้ ฉัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึก ประหลาดใจ ภูมิใจมากเลยที่มีเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นคนหนีมาจากป่าปีศาจได้ พวกนายต้องแข็งแรงกันมากแน่ๆเลยแต่ว่าคอกกี้นี่ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะ อย่าเพิ่ง ดีใจไปล่ะมันมีพวก monster แข็งแรงแข็งแรงอยู่ตรงนี้เยอะเลยแถวนี้เยอะเลย ก่อนที่เธอจะออกไปยังโลกกว้าง ม็อกสเตอร์จะสอนอะไรบางอย่างกับเธอเอง Teach me ม็อกสเตอร์ ก็คือสอนอะไรพวกนี้แหละ เฮ้วันนี้จะสอนอะไรล่ะ มีตั้งหลายอันเนี่ย ผมขี้เกียจอะ เพราะผมก็เคยเล่นมาแล้วอะ ไม่ต้องสอนอะไรหรอก ฉันมีของขวัญให้เธอละเอาขุยนี่ไปสิ มันทำอะไรได้วะ Moogle Fruit สามารถเรียก มูเกิลได้ตลอดเวลามั้ง ด้วยไอ้ขุยอันเนี้ยก็คือเรียกได้ตลอดเวลาแหละ กด B เพื่อเรียกมัน ก็ขอให้โชคดีนะ ขอให้มีความสุขล่ะคูโป้ ขอบคุณครับคูโป้โป้ ปะ บาย ออกเดินทาง เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ <laughs> ออกไปกันหมดแล้วเพื่อนนายอ่ะ เจ้าหญิงรอก่อน โอเค โอ้ enter building กดตัว X คอมมูก็ B G H ถ้าล็อกก็กดตัว F ใช่ไหมโอเค Switch perspective คืออะไรวะ อ๋อ โอเค โอเค F เดี๋ยวนะท่านทางใต้เหรอ ทางไหนวะ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าวะ นี่เขาบอกเราอะ โอเค ไอคาเว่นใช้ทำแหละ ทำน้ำแข็งเหรอ มันต้องเป็นถ้ำแน่ๆเลย ก็ใช่สิ มีอะไรเหรอวิวี่ พวกเธอเคยได้ยินเกี่ยวกับถ้ำน้ำแข็งไหม ใช่ดิ มันคือที่นี่เหรอ ก็ฉันคิดว่างั้นนะ ก็มันอยู่ใกล้ๆกับป่าอะ ปีศาจเนี่ย ฉันเคยได้ยินมานะ มันต้องเป็นที่ที่สวยงามมากเลยที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ปู่ของฉันบอกฉันว่า บอกเกี่ยวกับที่นี่ว่า เขาบอกว่าไอ้ถ้ำเนี้ยมันจะทำให้นักเดินทางไปจนสู่ บนสุดของหมอก บราโว สุดยอดมาก Master วีวีเขาคืออะไรอ่ะ ปู่ของ Master วีวีจะต้องเป็น นักวิชาการที่มีความรู้มากแน่ๆเลย พวกเราต้องขอบคุณเขาล่ะที่ช่วยเราหนีจากหมอกไปได้ แต่ว่าปู่ของฉันเคยบอกฉันไว้ เคยสอนฉันไว้นะเร็วหลายทิ้งแต่ว่าเขาตายแล้วล่ะ โอ้ ขอโทษด้วยนะ ที่พูดอะไรไม่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะไม่เป็นไรหรอก โอเค ทำไมเราไม่เข้าไปข้างในล่ะ ไอ้คาเวน เคเวนเหรอ ผมอ่านผิดแน่เลยว่ะ เคเวน ว้าว สวยจังเลย ดูดิดูดิ มันสวยกว่าที่อ่านมาอีกเนี่ย ทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหแล้วนี่ตกไม้อะไรกันแน่ เจ้าหญิงอย่าจับอะไรม้วนซั่วตี พวกเราจะเดินได้หรือยังฉันจะหนาวตายอยู่แล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปเอาอันนี้ยังไงเนี่ยโอเคต้องลงก่อนนะวะ เต็นท์เราขึ้นไปได้ไหมเนี่ยขึ้นได้ด้วยเจ้า ปะ โอเค หวังว่าคงไม่เจอ monster โหดนะ เอ้ยเจอว่ะ มีตัวอะไรโหดๆรอเราอยู่หรือเปล่า ตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว คล้ายๆช้างมีงาช้างแต่ว่ามัน ไม่รู้ดิ สวอตเมด ไฟ ตายเลยปะวะรู้สึกว่าธาตุน้ำแข็งจะแพ้ธาตุ เอ้ยจับมาแล้วแต่ตัวเหรอมั้งเกมเนี้ยผมว่ามันแล้วแต่ตัวว่าตัวไหนจะแพ้ธาตุอะไรมากกว่า ตึดตึดึง โอเค level up แล้วได้ potion แล้วก็การ์ดแฟลน อะไรกันเนี่ย มันเป็นประตูที่มันเป็นกำแพงที่แปลกนะ มันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่นอน เฮ้วีวี ว่าไง นายสามารถทำลายมันได้ไหมอ่ะด้วยเวทมนต์ของนายอ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะ เฮ้ยใช้ไฟ ว้าว ฮ่าเห็นไหมล่ะ มันต้องมี กำแพงอยู่ที่อื่นอีกแน่เลยฝากไว้นะวิวี่แน่นอน โอเคได้อีเตอร์มา ผมจะลงไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปไงวะ มันต้องลงไปเก็บกล่องได้ดิ หรือว่ามีอีกทางหนึ่งวะจำไม่ได้แล้ววะ ไม่ต้องใช้เวทมนต์หรอมั้งกาเน็ตมีเวทมนต์ summon ไม่ได้อยู่ดีอ่ะเพราะว่า mana ไม่มี <laughs> มันอึดจังวะ เฮ้ยตายยากว่ะ เชฟอิม บริษัทเวทน้ำแข็ง ตายเลยเหรอวะโอ้โห80เลย แล้วนุ้ยผมได้ซื้อ Phoenix Down มาให้เยอะว่ะ ไม่ monster มันโหดจังวะแถวเนี้ยอย่างเถื่อน ที่นี่บราซิลหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่การเน็ตตายไปแล้วอะ Sleeping จุย อุ้ย ชิมหาย จุยนี่เป็นน้ำผลไม้ย้อนหลับเหรอ โอเคเอาการเน็ตหลับการเน็ตตายได้อ๋อได้แร่ด้วย เดี๋ยวนะชุบก่อน โอ้แล้ว Phoenix Down ผมมีแค่นิดเดียวจะรอดไหมเนี่ย ชิเป่ง น่าจะซื้อมาเยอะเลยว่ะเราพลาดเอง เดี๋ยวแล้วผมจะไปตรงนี้ยังไงอะกระโดดไปเหรออ๋อน่าจะมีทางข้างหลังละมั้งถ้าให้เดาทางนี้ป่ะเออ ว่าแล้ว ไม่เอาวะนะมันโหดเกินว่ะ monster ตะเกีย อย่าตายก็พออ่ะเอาเป็นว่าอย่าตายดีกว่า จะไม่ต้องเสีย Phoenix Down เยอะ นี่ผมว่าเราออกไป save ข้างนอกก่อนดีกว่านะเพื่อความชัวร์ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้มันบอกมาไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ไอ้แฟลนเนี่ย เออขอมัน เฮ้ย มันตายยากจังวะ HP switching สับเปลี่ยน HP สับเปลี่ยนพลังชีวิตชิบหายอย่าตายนะอย่าตายอย่าโดนวีวีนะ อย่าโดนโอเคโดนเซนเนอร์แทนสวย ไอ้นี่มันเวทเบาว่ะ ตายยัง ไม่ตายสักทีวะ พี่ไปขอมันโอเค potion เอาชิบหาย แล้วแต่เก็บเวลก่อนก็เนี่ยเพราะว่าถ้าเราเวลเยอะๆเลือดมันก็ยิ่งเยอะขึ้น เออว่าผมว่าคนเราควรจะเก็บเวลไปเรื่อยๆก่อน น่าจะเจอบอสแน่นอนถ้าผมจะไม่ผิดนะ เดินต่อไปอ่ะ ตีดานโดนวิซาร์ดแต่เบาไอ้นี่ skill เบา นี่ผมควรจะวีวีใช้เวทนะเพราะว่า mana เขาเยอะอยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรหรอกมั้ง บิซาร์ดอีกแล้ว ใครโดนเซนเนอร์โดน ตายยากตายเย็นจริงวะเออกว่าจะตายให้ ตึ๊ดตึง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 โอเค level up แล้วเจ้าหญิงของเรา ได้การ์ดอีกแล้วฮะ กลับไป save กันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอานี้ก่อน โอเคได้ potion เอามาทำเพื่อ แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้นะ ผมใช้ skill ของเจ้าหญิงก็ได้อะ และ heal แรงด้วยประเด็น โอเคโอเค เอาไป save แป๊บ โอ้โหเจออีกแล้วก็ดีเก็บเวล เดี๋ยวเป็นข้อดี เจอฟรานอีกแล้วว่ะ จะบอกว่าทำได้หลาย part เป็นร้อย part เลยนะเกมเนี้ย เกมมันยาวมากอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมปรับ position กันดีกว่า ตายเลยโอ้โหอ๋อหรือว่าใช่วะพวก ธาตุ น้ำแข็งจะแพ้ธาตุไฟเหรอใช่ไหม น่าใช่แหละธาตุที่ผมเดานะ ตายปะวะโอ้ย เจ้าหญิงของเราก็แพ้ธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน อย่าตายนะ โอ้ย critical ด้วยวะเจ๋ว แต่เพิ่งตาย โดนเมื่อวันเนี้ย โอเคโดนซีดานแทนสวย น่าตายแล้วล่ะ bye bye Level up ไหมโอเคโอ้ได้ skill ไฟมาเป็นถาวรนะครับก็คือเกมนี้อ่ะระบบการใช้ skill มันจะแบบว่าติดตั้งไว้ เวลาเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันจะมี skill ติดมาให้ด้วยแล้วถ้าหมดเราใช้ไอ้นั่นบ่อยๆแล้วก็เก็บเวลบ่อยๆมันจะทำให้เราสามารถ ไอ้นี่ได้ใช้ skill ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง item นั้นแล้วก็ตามนั้นแหละครับก็จะเป็นสีแดงแบบตะกี้ เดี๋ยวผม save กันดีกว่า โอเค เห็นนะ save มันต้องเรียกมูเกิลใช่ป่ะถ้ากด B อ๋อนี่ง่ายใช้ขลุ่ยเรียกมา โอเคงั้น part ที่3ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับจะได้ไม่ยาวจนเกินไปแล้วก็มาเจอกันใหม่ part ที่4ถ้าเราติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับจะรีบทำเร็วๆเลยก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็จะเข้าถ้ำน้ำแข็งกันแล้วก็ bye จ้า bye จ่าย bye ยูเจอกันใหม่นะครับ bye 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 bye.